คุณภาพอากาศ กับฝุ่น PM 2.5 เครื่องฟอกอากาศช่วยได้ไหม อันนี้เป็นคำถามจากลูกค้า วันนี้ก็เลยเอาข้อมูลที่มายองมีนะครับมาแชร์กัน เพราะตอนนี้สภาพอากาศ ก็เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับ ฝุ่น PM 2.5 กลับมาอีกแล้ว ดังนั้นมาไขข้อข้องใจว่าถ้าเราซื้อเครื่องฟอกอากาศเหล่านี้ ในกรณีที่เกิดวิกฤตในเรื่องของอากาศกับฝุ่น PM 2.5 มันจะช่วยได้เหรอ สวัสดีครับ สัพเพเหระไขข้อข้องใจจากร้านมายอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องฟอกอากาศว่าที่เรามีเนี่ยนะครับ มันสามารถช่วย ในเรื่องของ ฝุ่น PM 2.5 ได้หรือเปล่า นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคุณภาพอากาศที่มีระดับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับ เกินกว่าค่ากำหนดที่สามารถทำให้เกิดผลกระทบกับสุขภาพได้ ทีนี้ตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับ มันจะสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ได้ แต่ไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด ดังนั้นเพื่อนควรทราบด้วยนะครับว่าเครื่องฟอกอากาศไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งหมดเพียงอย่างเดียวได้ เพราะเครื่องฟอกอากาศเนี่ยครับมันมีข้อจำกัดบางประการ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ประการแรกคือปริมาณลมที่สามารถครอบคลุมในพื้นที่เนี่ยบางครั้งเครื่องฟอกที่มี ตัว ดูดอากาศนะครับ มันไม่สามารถฟอกในพื้นที่บริเวณกว้างๆได้ ดังนั้นควรเลือกเครื่องฟอกอากาศนะครับ ที่มีความสามารถปรับขนาดให้เหมาะสมกับคุณภาพการใช้งานของพื้นที่ที่เราต้องการใช้ อันนี้ประการที่ 1 ประการที่ 2 ประสิทธิภาพของเครื่องฟอกอากาศนะครับ มันขึ้นอยู่กับลักษณะการทำงานของเครื่องฟอกอากาศจะมีประสิทธิภาพแตกต่างกันไป บางตัวสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ แต่ ไม่มีประสิทธิภาพหรือความสามารถในการกรองสารเคมีกลิ่นหรือตัวเชื่อมต่ออื่นๆ ดังนั้นเพื่อนๆก็ควรจะต้องตรวจสอบและเลือกเครื่องกรองอากาศให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการใช้กับปัญหาที่เราเจอด้วยนะครับ และข้อที่ 3 การฟอกอากาศแบบรวม คือเครื่องฟอกอากาศมักออกแบบมาเพื่อลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 แต่หากสภาพอากาศที่เป็นปัญหารุนแรงอย่างเช่น มีฝุ่นควันเกิดจากไฟป่าไฟไหม้ ที่รุนแรงมากๆ อาจจะต้องใช้วิธีอื่นช่วยด้วย เครื่องฟอกอากาศอย่างเดียวช่วยไม่ได้นะครับ บางครั้งอาจจะต้อง ทดลองเช่น ป้องกันอากาศในการปิดประตูปิดหน้าต่างหรืออุดช่องต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาด้วย แทนที่เราจะใช้การอาศัยแต่เครื่องฟอกอากาศอย่างเดียว อันสุดท้ายนะครับ ระบบบางเครื่องนะครับ เครื่องฟอกอากาศจะมีระบบ Ionizer หรือระบบแสง UV เพื่อช่วยทำลายพวกเชื้อโรคพวกสารภูมิแพ้ต่างๆนะครับ อันนี้คือ 4 ประการที่มายองเอามาให้เพื่อนๆได้ใช้พิจารณาในการซื้อเครื่องฟอกอากาศ ดังนั้นข้อสรุปนะครับ ที่เพื่อนๆถามมาว่าคุณภาพอากาศ PM 2.5 เนี่ยสามารถใช้เครื่องฟอกอากาศได้ไหม ตอบฟันธงเลยนะครับว่าใช้ได้ แต่ปัจจัยทั้งหลายขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้อธิบายมาทั้งหมด ทีนี้ถ้าเพื่อนๆยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะหาซื้อเครื่องฟอกอากาศแบบไหนรุ่นไหน แนะนำมาที่ร้านมาร์ยองได้เลย เรามีเครื่องฟอกอากาศหลากหลายขนาดครอบคลุมพื้นที่ 40-50 ตารางเมตร และที่สำคัญราคาเริ่มต้นที่ไม่ถึง 1,000 บาท 700-800 บาทเราก็มีแล้ว เหมาะสมกับ budget หรืองบประมาณของลูกค้าและเหมาะสมกับการใช้งาน หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บริษัทมาร์ยองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าให้กับบริษัทห้างร้านและโรงงานอุตสาหกรรม และเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในโรงงานสำนักงานเครื่องมือช่างอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟโคมไฟ